Pre-Shipment Inspection Center หรือศูนย์ตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนส่งออก คือศูนย์กลางการตรวจสอบและรับรองคุณภาพสินค้าการเกษตร ที่ได้มาตรฐานก่อนส่งออก เพราะประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าทางการเกษตรที่เป็นที่ต้องการของนานาประเทศ ผู้ส่งออกส่วนใหญ่เรียกใช้การขนส่งทางอากาศเพื่อความรวดเร็ว ลดอัตราการเน่าเสียของสินค้า หรือลดความเสี่ยงการส่งสินค้าไม่ทันเวลา แต่ปัญหาที่ตามมาคือ เมื่อสินค้าถึงประเทศปลายทาง อาจเกิดความล่าช้าในกระบวนการตรวจสอบจากประเทศปลายทาง และมีโอกาสถูกปฏิเสธการนำเข้าสินค้า ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสินค้าเกษตรไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ AOT เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงจัดทำโครงการศูนย์ตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนส่งออก Pre-Shipment Inspection Center ให้เป็นศูนย์กลางการตรวจสอบ และรับรองคุณภาพสินค้าการเกษตรให้ได้มาตรฐาน ครบทุกข้อกำหนด ตามที่ประเทศปลายทางตั้งไว้ก่อนทำการจัดส่ง เพื่อให้สินค้าไปถึงประเทศปลายทางนั้นๆ แทบไม่จำเป็นต้องตรวจซ้ำ ลดการถูกตีกลับหรือปฏิเสธสินค้าให้น้อยที่สุดจนถึง 0% อีกทั้งยังช่วยลดอุปสรรคการค้าที่ไม่ใช่ภาษี Non-Tariff Barrier และยกระดับมาตรฐานเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรของไทย ให้เทียบเท่ากับการแข่งขันในตลาดโลก รวมทั้งส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าการเกษตรในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง CLMV เพื่อให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับตามมาตรฐานสากล AOT ร่วมกันหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมศุลกากร เพื่อสร้างความคล่องตัวในการบริหารจัดการพื้นที่ฟรีโซน ในสนามบิน Suvarnabhumi ให้เป็นเขตปลอดอากร ปลอดใบอนุญาต เพื่อเพิ่มศักยภาพของประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด เป็นหน่วยงานด้านการตรวจวิเคราะห์มาตรฐานคุณภาพสินค้าเกษตรก่อนส่งออก ซึ่งเป็นหน่วยงานเดียวของไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานยุโรป ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างท่าอากาศยาน กับสนามบินลีแอช ราชอาณาจักรเบลเยียม เป็นสนามบินหลักในด้านการขนส่งสินค้าทางอากาศของทวีปยุโรป ในการผลักดันโครงการศูนย์ตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนส่งออก ให้เป็นไปตามโมเดลของ Liège Airport และประชุมหารือความร่วมมือด้านการขนส่งสินค้าทางอากาศกับคณะผู้บริหารของสนามบินดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นประเทศศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศ ระหว่างเอเชียกับสหภาพยุโรป ซึ่งในระยะแรกของโครงการนี้ AOT ได้จัดตั้งสถานที่สำหรับเตรียมสินค้าการเกษตร และสินค้าเน่าเสียง่าย ผ่านช่องทางพิเศษ Perishable Premium Lane หรือ PPL สินค้าที่ใช้บริการ PPL จะได้รับการตรวจสอบมาตรฐานจากผู้ชำนาญโดยเฉพาะ เปรียบเสมือนห้องแต่งตัวสำหรับสินค้า ที่เราจะดูแลตั้งแต่การบรรจุสินค้า จนส่งถึงประเทศปลายทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ส่งออก และเกษตรกรไทย ให้ได้รับการดูแลอย่างดี เสมือนผู้โดยสารที่นั่งเครื่องระดับชั้น Business Class ปัจจุบัน AOT ร่วมกับสมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทย หรือทาฟ่า ในนามสมาชิกสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างดำเนินการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน เพื่อให้บริการกิจการ Perishable Premium Lane ที่คลังสินค้าเพิ่มมูลค่า เขตปลอดอากรสนามบิน Suvarnabhumi โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการภายในปี 2564 จากสภาพแวดล้อม ส่งผลให้ธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน กระทรวงคมนาคม ตระหนักถึงบทบาทการเป็นรัฐพาณิชย์ ที่สร้างความมั่นคง และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศ พร้อมจะพาเกษตรกรไทยก้าวไปสู่ตลาดกลางการเกษตรของโลก ที่เป็นฮับ ที่เติบโตได้มาตรฐานที่สุดในอาเซียน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกภาคส่วน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตามนโยบายรัฐอย่างยั่งยืน